เอานี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยนี่เข่ากระทบหนาวครับพี่น้องครับนี่ เหลืองเออเฮอเลยทีเดียวนะครับ นอกจากใบเข่านะครับมีสีเหลืองแล้วนะครับปลายยอดเข่านะครับสิมีลักษณะเลี้ยงเหลียงแห้งๆครับพี่น้องครับนี่เอาสิมีวิธีการในการแก้ไขจังไดนอครับผมวันนี้มีคำตอบครับ เอานี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นตะนายครับครับผมนี่ สำหรับอากาศเย็นนะครับลงอยู่ในพื้นที่เนาะ แค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับเนาะก็เฮ็ดให้เขานะครับของพี่น้องป้องปลายเฮ้านะครับ มีลักษณะสีเหลืองแบบนี้นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยครับปลายของต้นเขานี่ มีลักษณะเป็นแห้งๆครับเฮาสิมีวิธีการนะครับในการแก้ไขจังไดนะครับสำหรับวันนี้มาพบกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกข้าวของเราครับ สวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับ
ครับผมครับเฮียครับนี่ครับผมนี่ สำหรับอากาศหนาวเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับผมนี่
ครับ
ปรากฏการณ์นี้นี่คืออะไรครับผมแล้วเราจะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับผม
หาได้ครับ ครับก็สวัสดีชาวแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ทุกทิศทั่วไทยกันทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับอาจารย์ชวนมาดูนะครับ อ่ามาดูข้าวที่กระทบหนาวนี่ว่ามันมันเป็นอาการแบบนี้นี่จะแก้ไขกันอย่างไร
ครับ
นะครับนะครับ เนื่องจากย้อนหลังไปประมาณสักประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะอาจารย์ครับ
ครับผม
อากาศเย็นจัดมากจากอุณหภูมิประมาณ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด นะครับ
ครับ
มันลดหวบเดียวมาเหลืออยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก องศา
จากร้อนร้อนร้อน
ร้อนๆเลยครับ
ร้อนร้อนเนาะ
ครับ
ลงมาเท่าไหร่นะครับเฮีย
ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหกองศา
โอ้ยน็อกเลยข้าว
ลักษณะแบบนี้นะก็คือข้าวของเรานี่จะเป็นพืชเมืองเป็นพืชเมืองร้อน
อืมครับ
นะถ้ากระทบอากาศหนาวที่มันลงแบบหวบทันทีเลย
ครับผม
ก็ตั้งแต่ประมาณเกือบยี่สิบองศานะที่มันลดลงมานะครับเพราะนั้นข้าวจะชะงักการเจริญเติบโตอย่างรุนแรงเลย
โอ้ครับ เขาเรียกว่าชะงักเลยเฮีย
ชะงักเลยหยุดการปฏิบัติการเกี่ยวกับกลุ่มธาตุอาหารฮอร์โมนในในข้าวทั้งหมดเลย
แม้แต่พี่น้องบางส่วนเนี่ยที่ทำการหว่านปุ๋ยเนี่ยข้าวก็ไม่กินปุ๋ยเฮีย
ไม่กินปุ๋ยเลยครับ
ครับผม
สภาพอากาศเย็นเนี่ยก็คือหนึ่งดินจะเย็นนะครับน้ำก็จะเย็นรากจะหยุดการเจริญเติบโต
ครับ
เพราะฉะนั้นในสภาพอากาศเย็นเนี่ยไม่แนะนำให้หว่านปุ๋ย
อืม ครับ อืมครับ
มีทางอย่างเดียวคือรออย่างเดียวครับ
ครับ
รออย่างเดียวหรือไม่ก็ฉีดกลุ่มฮอร์โมนทางใบช่วย
ครับผม
นะนะครับเพราะฉะนั้นทางดินเนี่ยหยุดปฏิบัติการทุกสิ่งทุกอย่างเลย ก็คือว่าข้าวเนี่ยมันจะหยุดการเจริญเติบโต
ครับผม
หยุดการกินอาหารทางราก
ครับผม
นะเพราะรากจะไม่เจริญเติบโต ลักษณะใบที่เห็นก็คืออย่างแปลงนี้นะครับอาจารย์ก็คือถ้ามองทั่วๆไปนะครับ
ครับ
จะมีออกอาการเหลืองๆแล้วใบจะเริ่มห่อๆนิดหนึ่งเรียวๆจะไม่กลาง้
ครับ โอ
ใบจะต้องกลางเต็มที่เลยครับใบแบบนี้นะแต่นี่จะออกห่อๆเรียวๆขึ้นไปนะฮะ
ครับ
ครับแล้วก็ปลายใบจะออกแห้งๆหน่อย
อืมผม
สังเกตดูนะครับปลายใบจะแห้งๆนิดหน่อย
มองมาไกลๆผมนึกว่าใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
ยังยังครับญาติ
ยังเนาะ เออ
บางคนอาจจะมองว่าข้าวกำลังจะออกรวง
เออใช่ใช่ครับผม
ข้าวกำลังจะออกรวงแบบเป่งๆปลายมันจะเหลืองๆหน่อย
แต่ เออแต่แต่มาดูใกล้ๆนี่ยังเลยนี่ยังเลย
ยังครับยังไม่ตั้งท้องเลยครับ
ครับผมครับครับ
ครับเพราะว่าช่วงนี้นี่เป็นกันเยอะนะลูกค้าที่มาที่ร้านก็
ครับ
มาปรึกษาเรื่องนี้กันเยอะมากเลยก็คือ อ่าบางคนตกใจฮะเขียวๆอยู่ดีๆ
ครับ
อยู่ดีมาอีกวันสองวันข้าวเนี่ยเหลืองเลย
ครับผม
เหลืองยกแปลงเลย
ครับ
นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็ต้องอธิบายให้เกษตรกรเข้าใจว่าเจอสภาพอากาศที่มันอุณหภูมิที่มันลดกระทันหัน
ครับ ครับ
นะแล้วข้าวเราเป็นพืชเมืองร้อนไม่ไม่เหมาะต่ออากาศเย็น
สรุปแล้วมันก็คือชะงักหนาว
ชะงักหนาวครับ
เออชะงักหนาวเนาะอาการจะเป็นยังไงนะครับเฮีย
เอา ครับ อาการเราคือใบเหลือง
ใบเหลืองเบื้องต้นนี่คือใบเหลือง
ครับ ใบเหลืองแล้วปลายใบจะ
นี่ครับพี่น้องครับนี่
ถ้าหนาวจะจัดปลายใบก็จะแห้งๆหน่อย
นี่นี่ครับปลายใบจะมีลักษณะแห้งๆนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาเดี๋ยวให้พ่อให้พี่น้องดูนี่ครับนี่
อ่าครับ อ่าอ่าครับเนี่ยนะปลายใบแห้ง
จะมีลักษณะแบบนี้ครับผมนี่
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับปลายใบจะแห้งนิดหนึ่ง
เออ ครับ
ครับอันนี้คืออาการจากอาการกระทบหนาวแต่ถ้าข้าวใครกำลังจะออกรวงนี่รวงข้าวจะออกไม่สุด
ครับ ผมไม่สุดเลย
อ่าออกไม่สุดออกคารวงแล้วก็หยุดแค่นั้นเลย
เอา
ครับต้องมีการฉีดฮอร์โมนไปกระตุ้น
<laughs> อ๋อไปกระตุ้นเนาะ
ไปกระตุ้นช่วยดึงมันออกมา
อืม นี่คือลักษณะของอาการเนาะครับเฮีย
อ่าใช่ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมก่อนที่เราจะพูดถึงตรงนี้ครับผม
ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าจะเพิ่มเติมก็คือเกษตรกรช่วงนี้ถ้าประสบกับอากาศเย็น
ครับ
แนะนำว่าเรื่องการหว่านปุ๋ยทางดินให้หยุดไว้ก่อน
อืมครับ
อย่าเพิ่งไปหว่านอย่าเพิ่งไปหว่านนะหยุดไว้ก่อนเพราะว่าหว่านไปยังไงรากก็ไม่กิน
ครับ ครับผม
อ่าแล้วก็ปุ๋ยไนโตรเจนที่เป็นมีส่วนประกอบของไนโตรเจนตัวหน้า
ครับ
มันจะระเหยไปหมดเลย
อ๋อ ครับ
อ่าหว่านยังไงก็ไม่เขียวหรือไม่วิธีแก้ก็คือฉีดทางใบ
ครับครับ ฉีดทางใบ
ครับมันจะมีฮอร์โมนทางใบมาช่วยแก้หนาวได้
อืม ครับผม
ครับก็อย่างวันนี้ก็เอามามานำเสนอวันนี้ครับอาจารย์ครับ
อันนี้คืออะไรครับผม
ครับเนี่ยยาแก้หนาวหรือสำหรับฉีดทางพ่นทางใบโดยเฉพาะเลย
อืม ครับผม
ครับ
ครับ มีอยู่ทั้งหมดนี่สองตัว
อ่าสองตัวครับ
สองตัวยาครับ เอาเลือกเอาเอาทีละตัวก่อนเฮีย
อ่า ครับตัวแรกเลยก็คือตัวสตรองซิงค์นะครับ ครับ
นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันใกล้ๆครับนี่สตองซิงเนาะ
ครับ อ่าเนี่ยสตรองซิงค์นะสตรองซิงค์นี่จัดเป็นอ่าธาตุอาหารในกลุ่มของสังกะสีหรือว่าซิงค์นะฮะที่เขาเรียกกันว่าซิงค์
อืม ครับ
แต่ตัวสตรองซิงค์นี่มีความโดดเด่นมีความแตกต่างตรงที่ว่า
ครับ
เป็นซิงค์สตรองซิงค์เป็นซิงค์ที่อยู่ในรูปแบบของนาโนเทคโนโลยี
อ๋อครับผม
เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยในตระกูลธาตุอาหารของทางเคมีในทางอาหารเสริมพืชนะเป็นซิงค์ที่อยู่ในรูปแบบของนาโนก็คือขนาดที่มันเล็กมาก
อืม อ๋อ ครับ
ครับแล้วก็ขนาดเล็กมันดีไงก็คือมันซึมเข้าไปในพืชได้หมดเกลี้ยงเลยพืชเอาไปใช้ได้หมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นขวดเล็กๆร้อยซีซีแค่นี้ใช้ได้สิบถึงสิบห้าไร่
อ๋อ นี่ร้อยซีซีใช่ไหมครับเฮียอ๋อใช้ได้เท่าไหร่นะครับเฮีย
เนี่ยร้อยซีครับ อ่ะ ใช้ได้อย่างต่ำในสิบไร่
อ๋อ สิบไร่ครับอ๋อ
ถึงสิบห้าไร่ถ้าในสภาพอากาศปกตินี่สิบห้าไร่ได้เลยแต่ถ้าในแก้หนาวนี่ใช้สิบเอสิบไร่ได้หนึ่งขวด
ครับผม อ๋อ ครับผมนี่คือ
ครับเพราะว่าอ่าเป็นอยู่ในรูปของนาโนเทคโนโลยีมันเล็กมาก
อืม
แล้วพืชนี่จะเอาไปใช้ได้หมดเกลี้ยงเลยไม่หลงเหลือเลย
ครับผม
ครับอัตราการใช้นี่เพียง สามถึงห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
สามถึงห้าซีซีเท่านั้น
เท่านั้นเองเล็กนิดเดียว
อ๋อครับผมครับ
ครับเพราะมันอยู่ในรูปของนาโนเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแต่ถ้าเราเจอซิงค์ทั่วๆไปนี่หนึ่งขวดอาจต้องเป็นกิโลนะเป็นกิโลเนี่ยยังฉีดได้แค่ห้าไร่เลย
อ๋อ ครับ ครับ อืมครับ
ครับอันนี้แค่ร้อยซีซี
ครับ
นะแล้วเอาไปใช้ได้หมดเกลี้ยงเลย
ครับ
ครับเพราะนั้นไม่ต้องใช้เยอะ นะตัวนี้ใช้เพียงนิดเดียวแค่นั้นเอง
ครับซิงค์นาโนเทคโนโลยีเนาะครับเนาะเฮียเนาะสตรองซิงค์
อ่าครับ อาสตรองซิงค์
อ้าวครับตัวแรกเนาะตัวที่สองครับเฮียครับผม
ครับผม ตัวที่สองคือเราจะให้ใช้คู่กับตัวอาวอนการ์ด
ครับ
ครับอาวอนการ์ดก็คือคุณสมบัติก็คือ อ่าแก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำ
อ
แต่อีกคุณสมบัติหนึ่งที่เอามาเข้ากับซิงค์ก็คือช่วยทำให้เอาตัวอาหารธาตุอาหารเสริมซิงค์เนี่ย
ืม ครับ
เข้าไปในพืชได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับผม
นะเพราะนั้นนาโนเร็วอยู่แล้วมีอาวอนการ์ดช่วยยิ่งเร็วแล้วก็หมดเกลี้ยงเลยเพราะนั้นจะกลับมาเขียวเร็วภายใน
อ๋อครับผม
สองสาม วันเขียวปึ๊ดคืนเลย
ครับผม
นะเพราะนั้นเร็วมากอาจจะไม่ช้าเหมือนพวกธาตุอาหารซิงค์ที่อยู่ในรูปแบบของทั่วๆไป
ครับ อืม
นะครับนี่ก็คือตัวอาวอนการ์ด
ครับซึ่งใช้คู่กันเนาะ
นะ ใช้คู่กันครับชุดนี้เลย
อ้าวครับผมหนึ่งชุดนี่ใช้ได้กี่ไร่นะครับเฮีย
อ่าหนึ่งชุดจะเป็นอันนี้ต้องขวดใหญ่กว่านี้นะครับอาจารย์หนึ่งชุดหนึ่งชุดนี้จะฉีดได้
อ๋อ
สิบถึงสิบห้า ไร่
อ๋อครับผมครับ
อ่าสิบถึงสิบห้าไร่
ครับผมครับ
นะครับนี่คือสำหรับสตรองซิงค์บวกอาวอนการ์ด
อ้าวครับ
ภายในสองวันสามวันนี้กลับมาเขียวทันทีเลย
แบบนี้เหรอเฮียจะกลับมาเขียว
แบบนี้กลับมาเขียวเลย
อ้าวเหรอ
อ่าเพราะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลย
เอา อ๋อครับครับ
นะซิงค์ทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้
ครับผม
ต้องเป็นซิงค์ในรูปแบบของนาโนเทคโนโลยีเท่านั้น
ครับผม
นะครับรับประกันเลยสองวันกลับมาเขียวคืน
สองถึงสามวันจากเหลืองๆแบบนี้กลับมาเขียว
กลับมาเขียวเลย ครับนี่คือสตรองซิงค์นะบวกอาวอนการ์ด
อ๋อครับผม ครับผม เอาสำหรับตอนนี้ครับมีพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านครับเฮีย
ครับ
เห็นแบบนี้แล้วตกใจนี่
ครับ
ว่าข้าวเป็นอะไรนี่ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ครับ
สำหรับวันนี้ก็เลยมีคำตอบนะครับเฮียเนาะเอาสำหรับสตองซิงแล้วก็อวอนการ์ดครับเฮีย
ฮะครับผมครับผม ครับ
สามารถจะซื้อได้ที่ไหนเนาะนี่เนาะเฮีย
ครับสำหรับท่านที่สนใจจะเอาสตรองซิงค์บวกอวอนการ์ดไปฉีดนะครับก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ทางสื่อออนไลน์ที่เป็นแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกสื่อไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี
ครับผม
แล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับผมครับครับพี่น้องครับเนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆเนาะนี่
ครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สำหรับนะครับอาการของข้าวนะครับที่เจออากาศหนาวเนาะ เกิดการชะงักหนาวครับพี่น้องครับจังไดก็แล้วแต่ครับสำหรับสตองซิงค์บวกกับอวันกาศครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับทั้ง ไอ ดี ไลน์ และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับนี่เนาะเอาสามารถสิประสานกันเข้ามาได้นะครับใช้เวลาหลังจากฉีดนะครับใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับสำหรับต้นเขานะครับที่เหลืองแบบนี้นะครับลักษณะต้นเหลืองใบเหลืองแบบนี้นะครับรวมทั้งปลายใบแห้งนะครับกสิกลับขึ้นมาเขียวคือเก่านะครับเอาจังเลยฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับเอาสำหรับวันนี้ครับผมพร้อมกับเฮียอุ๊ดนะครับขอลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเที่ยงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับครับครับ
ครับเอาครับพี่น้องครับนี่อุ้ยเป็นตะนายคักแน่นะครับนี่เนาะ